หัวข้อเราในวันนี้เราชวนคุยกันใน topic ที่มันชวนงงนิดนึงเพราะว่า มันดูขัดกับสามัญสำนึกแต่ว่าเนี่ยแหละคือหน้าตาจริงๆของระบบการเงินของเราวันนี้ ว่ามันมีความผิดปกติที่มันแตกต่างจากสิ่งที่มันควรจะเป็น ทีนี้มันเป็นไปได้เหรอที่จะหมดเนื้อหมดตัวตอนเกษียณเพราะเก็บเงินเนี่ยเพราะว่าโดยปกติเขามีแต่บอกให้เก็บเงินเกษียณกันใช่ไหมมันเหมือนกับว่าที่ผมมาพูดเนี่ยคือแบบไม่รู้จักพลังของการออมเลยอ่ะคือไม่รู้เรื่องเลยว่าจริงๆเนี่ยจะเกษียณได้เขาก็ต้องเก็บเงินกันดิอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคนที่กำลังคิดอย่างเงี้ยคือผมอยากให้ใจเย็นๆเนาะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันแอบมีความเปราะบางแล้วก็ละเอียดอ่อนอยู่เหมือนกัน มันอาจจะดูขัดกับสามัญสำนึกก็จริงแต่เรื่องที่ผมพูดเนี่ยกล้ารับประกันได้เลยว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ น้อยคนมากๆจะเอามาขยายให้ฟังแล้วเราก็จะคุยกันในมุมที่เป็น physical ด้วยเราไม่ได้คุยในมุมวิชาการกันขนาดนั้น ก่อนอื่นเริ่มจากภาพการเกษียณที่อยู่ในหัวความคิดคนส่วนใหญ่กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะว่า อย่างแรกเลยผมคิดว่าเวลาคนคิดถึงการเกษียณนะก็คือแบบการที่ไม่ต้องทำงานแล้วใช่ไหมมีเงินมีบ้าน ได้พักผ่อนในช่วงบั้นปลายชีวิตอยู่กับครอบครัวลูกหลานใช้ชีวิตสงบสุข แล้วก็มันเป็นชีวิตที่ ควรจะสงบสุขของคนคนหนึ่งที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วก็จะได้ใช้เวลาในช่วงสุดท้ายเพื่อที่จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ดังนั้นแล้วเพื่อให้ภาพดังกล่าวที่บอกเกี่ยวกับการเกษียณเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้นอกจากจะต้องมีบ้านมีครอบครัวแล้วเนี่ย เรามักจะต้องตั้งเป้าหมายมาตั้งแต่สมัยยังทำงานแล้วว่าจะต้องมีเงินเท่าไหร่ เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตของตัวเองยามเกษียณได้อย่างที่หวังเอาไว้ แต่ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกของระบบการเงินเนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าไว้เลยเพราะว่าภาพที่คุณวาดฝันน่ะ อาจจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ได้ตราบที่เราไม่รู้จักกับความอันตรายที่มันแฝงตัวอยู่ในระบบการเงินของเราเอง หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าเรามีกับดักทางการเงินอยู่มากมายในชีวิตของเรานะครับทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องของการเตรียมค่าใช้จ่ายทั่วไป ความไม่มีวินัยของตัวเองอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้แต่กระทั่งภัยพิบัติที่เราก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะเกิดกับเราไหมนะครับ คือสารพัดปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็สามารถจะจัดการตัวเองได้หรือไม่ก็ ซื้อประกันจัดการความเสี่ยงได้ แต่กับดักตัวนี้ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันคือกับดักที่คุณจะไปซื้อกรมธรรม์จากไหนก็ป้องกันให้ไม่ได้แล้วไม่ว่าคุณจะจัดการตัวเองหรือว่า วางแผนมาดียังไงเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันมันได้ 100% ยังไงมันก็ต้องเกิดกับเราเพียงแต่เราต้องมีวิธีจัดการว่าจะยอมให้มันเกิดกับเราในระดับไหน เพราะว่ามันคือสิ่งที่อยู่ในระบบการเงินของเราในฐานะมิตรแต่ว่าปฏิบัติกับเราอย่างศัตรูเสมอ ชื่อของมันก็คือเงินเฟ้อนั่นเองครับ เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยลงรายละเอียดเยอะคนก็จะหาว่าเอาหนังม้วนเดิมๆมาพูดซ้ำๆเปล่าๆเนาะ ช่องการเงินที่ไหนเขาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อกันมาเยอะแล้วแล้วคนฟังก็คงจะเบื่อกันมามากแล้วดังนั้นเล่าแบบคร่าวๆเร็วๆโดยสรุปเลยก็คือ คอนเซปต์ของเงินเฟ้อเนี่ยมันคือการที่ทุกๆวันเรามีเงินในระบบมากขึ้นแล้วก็ยิ่งเงินในระบบถูกผลิตมากขึ้นเท่าไหร่มูลค่าในการจับจ่ายใช้สอยของเงินที่เรามีอยู่ในมือคงค้างเดิมเนี่ย มันจะค่อยๆลดลง เป็นที่มาของปัญหาค่าครองชีพส่วนต่างรายได้แล้วก็ เรื่องของ รายได้ที่ตามเงินเฟ้อไม่ทัน คิดว่าพูดประมาณนี้หลายๆคนก็คงพอเข้าใจอยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้ประเด็นที่ต้องหยิบเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาคุยกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้แค่ว่ามันมีแต่เหมือนแกล้งลืมหรือไม่ก็แกล้งมองไม่เห็นไป คือเรามักจะใช้ชีวิตทำงานเก็บเงินแก้ปัญหานู่นนั่นนี่กันตลอดแล้วสุดท้ายก็ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไป2ปีบ้าง3ปีบ้าง5ปีบ้าง รู้ตัวอีกทีบางคนเนี่ยเป็น10ปีผ่านไปแล้วก็มีทั้งที่ อันตรายของเงินเฟ้อเนี่ยก็คือ มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นแล้วก็จะยิ่งมีผลกับเรามากขึ้นถ้าเราปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไปนาน อย่างเช่นถ้าสมมุติสกุลเงินที่เราเก็บเนี่ยเฟ้อปีละแค่ 4-5% ต่อปี ภายในระยะเวลาแค่15ปี เงินที่เราเก็บเอาไว้ทั้งหมดจะเหลือมูลค่าแค่ครึ่งเดียว แล้วที่แย่ก็คือเมื่อต้นปี 2023 เนี่ยเราเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่เงินเฟ้อเนี่ย 8% ต่อปี ในหน่วยดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถึงตอนนี้เฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นแล้วแล้วก็กดเงินเฟ้อกลับมาอยู่ที่ประมาณสัก 3% แต่ว่าสำหรับชาวเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวเนี้ยที่ไม่ได้ใช้สกุลหลักเป็นสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็มี legal tender เป็นของตัวเองเนี่ย เรามีค่าเงินที่ผูกมูลค่ากับดอลลาร์อีกทีเพราะฉะนั้น แม้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยของเราทำงานได้ดีเยี่ยมขนาดไหนเนี่ย แล้วก็ ต่อให้เหลือแค่เฟ้อเป็นเงินบาทแค่ปีละ 2% นะ แต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดกับเราจริงๆเนี่ยเพราะว่าเราโยงกับดอลลาร์มาอีกทีหมายความว่าเราโดน2ต่อ แล้วมันทำให้มูลค่าเงินของเราเนี่ยจริงๆแล้วมัน drop โดยเฉลี่ยประมาณ 5% ต่อปีอยู่ดีครับ ทีนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาดูครับว่าผลกระทบจากปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆแล้ว ตัวเลขมันมากกว่าผลสำรวจแล้วก็ถ้าไปดูของจริงเนี่ยพบว่ามูลค่าเงินในกระเป๋าเรามักจะหายไปโดยเฉลี่ย 50% ทุกๆเวลาไม่ถึง20ปี แล้วเราก็จะรู้สึกถึงอันตรายของมันกันได้น้อยมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าเรามักจะโฟกัสเรื่องอื่นในชีวิตกันอยู่ อย่างเช่นถ้าสมัยผมเด็กๆสักประมาณ20ปีที่แล้ว ผมเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็ข้าวผัดกะเพราจานละประมาณสัก20บาท ทุกวันนี้น่าจะหาราคา40บาทยากแล้ว แล้วก็ถ้ามองไกลไปอีกถึงสมัยสัก40ปีที่แล้วหรือว่า60ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าเราจะยิ่งเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆถ้าเรามองไปที่ราคาอาหารว่าแบบ ต่อจานต่อหน่วยเนี่ยมันถูกลงกว่าที่ผมยกตัวอย่างมามากๆหรือเรื่องที่ดินก็ได้ที่เรามักจะได้ยินคำพูดกันจนชินหูเลยว่าสมัยก่อนเนี่ย เรื่องของที่ดินเรื่องของอาณาเขตพวกเนี้ยมันยังไม่มีมูลค่าแต่ว่าทุกวันนี้ใครถือโฉนดที่ดินเดินติดมือเดินไปเดินมานี่ก็ดูมีฐานะแล้วนะครับ โอเคว่าตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ผลตัวอย่างที่มันเป็นการเปรียบเทียบเชิงคุณภาพเนาะ ผมก็เลยมี reference เตรียมไว้ให้แล้วด้วยเพราะว่าเอาไว้ให้ทุกคนลองไปกดเล่นกันได้อยู่ที่ใต้ description นะครับ เพื่อจะได้ดูตัวเลขกันจริงๆเลยว่าเงินของเราเนี่ยสูญเสียมูลค่าไปแล้วเท่าไหร่ เชื่อไหมครับว่าขนาดในหน่วยของดอลลาร์ที่เป็นสกุลเงินซึ่งมี demand มากที่สุด ในบรรดาเงินทุกสกุลบนโลกเนี่ยตลอดเวลา 60 ปีที่ผ่านมาแม้แต่เงินดอลลาร์ก็เสียมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยไปแล้วกว่า 90% ไอ้ตัวเลขลบ 90% ในรอบ 60 ปีเนี่ยมันหมายความว่าไงรู้ไหมครับ มันหมายความว่าถ้าคุณเริ่มทำงานตอนอายุ 20 แล้วเกษียณตอน 60 เงินก้อนแรกๆที่คุณเก็บสะสมมาอาจจะมีมูลค่าจริงเหลืออยู่แค่ ประมาณสัก 20% เท่านั้นเอง ส่วนเงินก้อนอื่นๆที่ค่อยๆสะสมมาก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนิดหน่อย แต่โดยสรุปก็คือถ้าเราเก็บเงินสะสมมาเรื่อยๆจนถึงตอนเกษียณเนี่ย แม้ว่าเราจะดูเหมือนมีตัวเลขในบัญชีเยอะแต่มูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่ราวๆสัก 60% ของ มูลค่าที่มันควรจะมีนะตอนที่เราเก็บตั้งต้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> มันปัญหาคือมันไม่มีใครวางแผนที่จะตายตอน 60 หรือว่า 70 เนี่ยจริงไหม ผมว่าไม่น่าจะมีใครๆก็คงอยากที่จะอยู่เกินสัก 80 เป็นอย่างน้อยแบบให้มันเกิน 80 ไปสักหน่อยอะไรเงี้ยจริงไหมครับ เพราะงั้นระยะเวลาจากอายุเราของช่วง 60-80 ปีเนี่ยมันก็คืออีก 20 ปีหลังเกษียณไง เงินที่เราเก็บไว้เนี่ยก็จะมีมูลค่าในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะเหลือมูลค่าอยู่แค่ราวๆสัก 20-25% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยยิ่งเราอายุยืนยาวเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง ได้เห็นมูลค่าเงินในมือของเรามันเน่าชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะเนาะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ในการเก็บออมเนี่ย แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่มีจุดที่พอดีสำหรับเราในการเกษียณเลยก็ได้ โอเคแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวข้อกันอีกสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงกรณีของคนที่มีเงินเก็บใช่ไหมครับว่า ถ้าเรามีเงินเก็บยิ่งเรามีเงินเก็บเยอะเราก็จะเสียมูลค่าเงินของเราไปโดยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไปฟรีๆมาก แต่ว่าเราลองกลับหันไปดูคนที่เขาไม่มีเงินเก็บกันบ้างไหมครับว่า ถ้าไม่มีเงินเก็บ แต่ตอนเงินที่เขาหามาได้ทุกวันทุกวันเนี่ยแล้วมูลค่ามันล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง คำตอบก็คือถ้าเขาไม่มีเงินเก็บเขาต้องหารายได้ในเชิงตัวเลขให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้มันประคับประคองให้พอกับค่ายังชีพ ดังนั้นแล้วตราบที่ไม่มีเงินเก็บเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลยเพราะว่ามันแปลว่าหยุดทำงานไม่ได้นั่นเอง และสำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีเงินเก็บกลุ่มนี้เนี่ยจะมีชีวิตที่น่าเศร้ากว่าคนที่มีเก็บแต่ว่าค่อยๆเสื่อมมูลค่าลงไปเยอะเพราะว่า ไม่ช้าก็เร็วคนเราทุกคนก็ต้องหมดแรงแล้วก็ถ้าเราเหลือเรี่ยวแรงน้อยแล้วยังต้องออกไปประกอบอาชีพเนี่ยไม่ได้หยุดพักอย่างที่มันควรจะหยุดอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็ คนที่อยู่ในลูปกันประมาณนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่เยอะแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ในสังคมเรา ดังนั้นแล้วที่ผมต้องการจะสื่อสารเนี่ยคือ ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้ว ยังต้องมีเงินเก็บการเก็บออมยังคงสำคัญแล้วก็ การที่มีเงินแบ็คหลังเนี่ยมันคือ power ที่จะทำให้เรามี option ที่จะทำอะไรก็ได้สามารถเลือกตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจอะไรก็ได้ถ้าเรา ยังมีเงินเก็บสำรองอยู่ในชีวิต แต่ทีนี้ที่ผมต้องการจะสื่อสารก็คือแค่มีเงินเก็บอยู่ในแบงก์เยอะเนี่ยมันยังไม่ได้แปลว่าบั้นปลายของเรา จะมีชีวิตที่สุขสบาย หลายคนวันนี้เนี่ยเข้าใจผิดคิดแค่ว่าอยากเห็นตัวเลขในบัญชีเยอะๆก็เลยขวนขวายทำทุกวิถีทางให้ตัวเองมีเงินมากๆพอเห็นตัวเลขในบัญชีมีมากก็เริ่มคิดว่าโอ้ยเราเนี่ยสุดยอดโอ้โห เรานี่อย่างนั้นอย่างงู้นคือสมองมันจะเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผมอยากให้คนที่คิดอย่างนี้เนี่ยใจเย็นๆลงก่อนเพราะว่าการที่เรากอดเงินที่รู้ๆกันอยู่ว่ามันกำลังเน่าเนี่ย ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณกอดเอาไว้มันก็ วันหนึ่งมันจะเป็นของเสียชนิดหนึ่ง และใจความที่ผมต้องการจะสื่อสารก็คือ การกอดเงินไม่ใช่ออปชั่น มันไม่ใช่ทางออกไปสู่ชีวิตที่ดีแต่มันเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นเองครับ หนทางที่จะทำให้เราสามารถเก็บรักษามูลค่าของเงินที่ เหนื่อยยากหามาทั้งชีวิตให้ยังคงมีมูลค่าอยู่แม้ว่า จะผ่านระยะเวลาไปหลายปีก็คือการเก็บสะสมทรัพย์สิน เริ่มแยกเงินที่เก็บแล้วก็แบ่งเงินแต่ละตัว convert ไปเป็นทรัพย์สินบ้างอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเนาะแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือแต่ละคนเนี่ยควรจะวางแผนว่า จะแบ่งทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยออกเป็นหลายๆประเภทตามความเหมาะสม ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงโอเคใช่แต่อีกส่วนหนึ่งอันนี้สำคัญมากก็คือถ้าเราจัดมันเพื่อเกษียณนะ คือผมคิดว่าเราควรที่จะจัดระเบียบ liquidity ขยายความเรื่องการ manage wealth liquidity นิดเดียวก็คือสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการลงทุนเนาะก็คือสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยมันมีสภาพคล่องไม่เท่ากัน บางอย่างเนี่ย convert กลับมาเป็นเงินสดง่ายบางอย่าง convert กลับมาเป็นเงินสดยากเนาะอันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องความเสี่ยงที่จะกำไรหรือขาดทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับ แต่เอาแค่เรื่องการวางแผนสัดส่วนก่อนว่า ระหว่างทรัพย์สินที่สภาพคล่องสูงกับทรัพย์สินที่สภาพคล่องต่ำเนี่ย ถ้าเราต้องการวางแผนที่จะจัดการมูลค่าความมั่งคั่งสะสมไว้ในระยะยาว การวางแผนว่าจะมีสัดส่วนของสินทรัพย์ที่มัน convert ง่ายกับยากกลับมาเป็นเงินสดเนี่ยสองตัวนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากแล้วก็เราควรจะกำหนดสัดส่วนดีๆว่าอยากจะมีส่วนที่ เขาเรียกว่ามีสภาพคล่องสูงในมือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากที่จะมีสภาพคล่องต่ำในมือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แยกเป็นประเภทอีกทีว่าประเภทนั้นมีอะไรบ้างแล้วค่อยเอาตรงนั้นนะมาจัดการว่าเราควรจะซื้ออะไรเท่าไหร่ แล้วมีมูลค่าเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในชีวิตเราแล้วเราก็จะมองเห็นภาพได้ว่า ในชีวิตเราตอนนี้เนี่ย เรามีอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีสินทรัพย์ที่สภาพคล่องต่ำแต่ว่ามีมูลค่าสูงและการเติบโตสูงด้วยเนี่ยอย่างเช่นพวกของที่ดินอสังหาอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติคุณมีเยอะเกินไปแล้วเกิดวันหนึ่งคุณมีปัญหาคุณป่วยหนักๆคุณต้องการ เงินสดจำนวนมากอาจจะ 2-3 ล้านแบบพร้อมกันทีเดียวที่ต้องจ่ายต้องชำระเงี้ย แล้ว ประมาณว่าที่ดินของคุณเนี่ยมัน convert กลับมาเป็นมูลค่าเงินสดยากไง คุณอาจจะไม่สามารถขายได้ง่ายๆ ก็ต้องไปตึงไป ทำอะไรในลักษณะอื่นเอานะครับ แต่ที่ผมพูดเรื่องนี้คือผมพยายามจะบอกว่า ทรัพย์สินแต่ละตัวเนี่ย คือแม้ว่ามันจะสามารถเก็บรักษามูลค่าได้ดี แต่ไม่ได้แปลว่า แต่ละตัวเนี่ยจะมีความเหมาะสมในการแลกกลับมาเป็นเงินเท่ากัน ส่วนถ้าใครมีความสามารถมากกว่านั้นก็คือสามารถสร้างระบบหรือว่าสร้างธุรกิจที่มี business model ที่สามารถ generate cash flow ออกมาได้ตลอดเวลาด้วยเนี่ย อันเนี้ย ยิ่งทำให้ความมั่งคั่งที่มีในตัวเนี่ยปลอดภัยขึ้นอีก เพราะว่า นอกจากจะมีทรัพย์สินที่ช่วยรักษามูลค่าเอาไว้ได้แล้วเนี่ย ยังมีเงินสดใหม่คอยเติมเข้ามาตลอดเวลาด้วยทำให้สามารถจะยืนระยะได้นานกว่าคนที่ ใช้เงินจากการที่ตัวเองสะสมมาแค่อย่างเดียว แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินเก็บเลยเราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าต้องเริ่มจากการหาข้อผิดพลาดในชีวิตของตัวเองให้เจอก่อน เพราะว่าการที่เราจะไม่มีเก็บเลยหรือว่าไม่เหลือเงินเก็บเนี่ยแปลว่าในชีวิตเรา มันต้องมีอะไรพลาด ถ้าไม่ใช่มีบางอย่างเยอะเกินไปก็บางอย่างน้อยเกินไป อย่างเช่นถ้าไม่ใช่คุณมีหนี้เยอะเกิน คุณก็มีรายได้น้อยเกินอะไรแบบเนี้ย คือสองฝั่งเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สามารถขยับขึ้นลงได้ แล้วแต่ว่าเราจะ จัดการกับชีวิตของเรายังไง แล้วก็ถ้ามุดเราเริ่มจากการหาข้อผิดพลาดในชีวิตของตัวเองให้เจอแล้วเนี่ย เราก็ต้องเริ่มที่จะแก้ไขมันเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีเงินเก็บให้ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงค่อยเริ่มที่จะ มองเห็นหนทางมากขึ้นว่าจะค่อยๆสะสมความมั่งคั่งของตัวเองได้ยังไง เพราะว่าถ้ายังปล่อยให้ตัวเองอยู่ในวัฏจักรที่มีแต่เงินไหลเข้าไหลออกอย่างเดียวเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ต่างกับการที่เรากอดเงินสดเอาไว้เลย ซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าการกอดเงินสดเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่ควรเลือกเนาะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการใช้กลไกจากระบบธนาคารเนี่ยถ้าเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ใช้งานอย่างถูกต้อง ก็จะช่วยทำให้เราสะสมความมั่งคั่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้กลับมาเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องศึกษาดีๆแล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ากลไกของธนาคารเนี่ยมองดีๆมันก็คือเป็นการ leverage เนาะ leverage สูงเกินไปอาจจะไม่ดี แต่ถ้าเรา leverage แบบพอประมาณและสามารถจัดการความเสี่ยงได้ส่วนเนี้ยดีและเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยทำให้คนหลายคนเนี่ย สามารถสะสมทรัพย์สินได้แม้ว่าจะมีเงินสดในมือไม่มาก หรือว่าอีกทางเลือกนึงอันนี้สำหรับคนที่ยังอายุไม่เยอะแล้วก็คิดว่าตัวเองคือมีความสามารถระดับหนึ่งแต่ว่าไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในสนามแข่งขันไปทั้งชีวิตเนาะ อีกหนึ่งทางออกที่คลาสสิกแล้วก็ดูโบราณแต่อาจจะ เป็นคือมันก็ทำได้จริงอ่ะคือมันน่าเบื่อไปหน่อยแต่มันก็ทำได้จริงๆก็คือหนทางในการที่จะไปรับราชการเนาะเพราะว่าการประกอบอาชีพรับราชการเนี่ยนอกจากจะมีความมั่นคงทางอาชีพสูงมากๆแล้วก็ยังมีการปรับเงินเดือนตามช่วงเวลาด้วย มีเงินบำนาญมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลต่างๆที่จะช่วยเลี้ยงดูให้สามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้จริงๆ แต่แค่จะไม่ได้ร่ำรวยอู้ฟู่อย่างคนทำธุรกิจเท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะต้องเลือกหน่วยงานเข้าไปดีๆหน่อยว่าหน่วยงานไหนเนี่ยมีสวัสดิการจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าบางหน่วยงานเขาก็ตัดออกนะเรื่องสวัสดิการเนี่ยคือนับวันมันก็จะมีแต่ค่อยๆ ถูกตัดออกนั่นแหละเพราะงั้นก็ส่วนนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ดูดีๆ แต่ออกตัวก่อนว่าถึงจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วว่าเป็นราชการหรือว่ารับราชการเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าผมก็ไม่ได้เลือกทางนี้นะเพราะว่า ผมรู้ตัวไงว่าตัวเองเป็นพวกหัวอิสระแล้วก็ยังไงก็ไม่สามารถเข้ากับ culture ของระบบราชการได้อยู่แล้ว ก็เลยเรียกได้ว่ามันสำหรับผมมันคือหนทางที่ถ้าเลือกก็เหมือนฆ่าตัวตายประมาณนั้นเลย แต่ไม่ได้บอกว่าการรับอาชีพราชการไม่ดีนะผมแค่ มันไม่เหมาะกับตัวผมคือกับคนอื่นมันอาจจะเหมาะก็ได้ไงแค่กับผมมันไม่เหมาะเฉย โอเคแอบนอกเรื่องเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้เราคุยกันมานานแล้วก็ผมพยายามอธิบายให้เห็นภาพว่าการเก็บแต่เงินสดตอนเกษียณหรือว่าการปล่อยให้มีเงินสดไหลเข้าออกผ่านมือไปทั้งชีวิตเนี่ย ไม่ช้าก็เร็วในที่สุดเราก็จะต้องหมดเนื้อหมดตัว ความน่ากลัวเงินเฟ้อที่มันทำให้การสะสมเงินสดเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็หนทางในการสะสมความมั่งคั่งที่ถูกต้องเพื่อจะรักษามูลค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เราหามาแล้วก็ควรจะถูกเก็บรักษาไว้ได้เนี่ย มันคือการสะสมทรัพย์สินแต่ละประเภทอย่างมีแบบแผน ส่วนหนี้เนี่ยก็มีได้แต่ว่าก่อที่หนี้ดีเนาะก่อแต่หนี้ที่ดีไม่ใช่ก่อหนี้เสียแล้วก็ผมตกหล่นอีกเรื่องก็คืออันนี้สำคัญมากคือการลงทุนในความรู้ เพราะว่าแม้แต่เดี๋ยวนี้คือตอนนี้ความรู้มันไม่ได้มีพลังมากเหมือนกับสมัยก่อนที่ว่า แค่รู้อะไรนิดหน่อยคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น แต่เดี๋ยวนี้ต่อให้คุณรู้มากรู้ขนาดไหนก็ตามมันก็อาจจะไม่ได้การันตีความสำเร็จแล้วก็จริงแต่มันก็ยังเป็นบันไดขั้นสำคัญอยู่ที่ จะไปสู่การสร้างรายได้ที่ดีหรือว่าการเห็นหนทางที่ดี การมีความรู้ดีแล้วก็การมี mindset ที่ถูกต้องเนี่ย สองสิ่งนี้เวลาอยู่ด้วยกันมันเป็นรากฐานที่ดีที่สุดในการสะสมความมั่งคั่ง โดยที่ ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคุณจะมีต้นทุนในชีวิตมากหรือว่าน้อย แล้วก็ ถ้ามีรายได้ที่ดีเนาะโอกาสที่จะมีเงินเก็บหรือว่าโอกาสที่จะมองเห็นหนทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ช่องทางอื่นเพิ่มเติมเนี่ย มันก็จะเริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วแล้ว คำว่าโอกาสเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องรอให้มาถึงแล้วไงแต่ว่ามันจะมองเห็นอยู่เต็มไปหมดเลยมองไปทางไหนก็เห็นในโอกาสถ้าเรามีทั้งความรู้ มีเงินเก็บมี mindset ที่ถูกต้องนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์ของ Boukensha Guild ใครอยากเห็นความน่ากลัวของเงินเฟ้อแบบเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงทางสถิติผมแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างที่ใต้ description แล้วว่า มันน่าตกใจขนาดไหนแล้วก็ถ้าเข้าไปดูเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าเห็นแล้วมีอึ้งเหมือนกันเพราะว่าผมเองอ่ะขนาดผมรู้อยู่แล้วผมเห็นผมยังตกใจเลยเพราะมันแรงกว่าที่คิดไง ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ